สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พบกับช่องอีสานเมืองยโสคือเก่าครับพี่น้อง วันนี้พามาชมไฮมันครับผม นี่ครับพี่น้อง ครับ ไฮมันสร้างโฮมครับผม วันนี้พาเบิ่งรถไถมินิครับผม นี่คันนี้เป็นตัวทดลองครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้อง นี่ครับผม อันนี้เป็นมันไถนาครับผม หญ้าบ่ค่อยมีครับผม คันนี้เพิ่นเอามาลองนะครับพี่น้อง นี่ครับกำลังลองไถครับพี่น้อง ตัวนี้โค้งเห็ดยังบ่ 100% นะครับผม โครงสร้างเพิ่งได้ประมาณ 80-90% ครับผม ส่วนเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องทดลองครับผม ส่วนราคามาซื้อจริงก็จะเป็นเครื่องอีกแบบหนึ่งครับผม นี่ทดลองให้เบิ่งครับผม อันนี้จะค่อนข้างไถยากจังหน่อยครับพี่น้อง เนื่องจากว่า ร่องค่อนข้างแคบครับของทางไทยนี่ครับ ปกติแล้วถ้า ผู้ใดที่เพิ่นจะใช้รถไถน้อยอยู่แล้วนะครับผม เพิ่นจะเว้นช่องข้างห่างครับผม นี่แล้วแปลงทดลองเขาแปลงนี่ ค่อนข้างแคบครับผม ก็เลยจะไถลำบากในจักหน่อยครับผม การไถรอบนี้จะเป็นการแหวกออกนะครับผม แหวกออกเพื่อใส่ปุ๋ยครับผม แล้วก็กบหญ้าครับผม พอเขาแหวกออกเรียบร้อยแล้วครับผม เขาก็จะ ใส่ปุ๋ยแล้วเขาก็จะแหวกขึ้นครับผม พี่น้องเบื้องล่องครับผม อันนี้คือการแหวกออกครับ นี่ครับ พอเขาแหวกออกแล้วเขาก็จะใส่ปุ๋ยแล้วเขาก็จะแหวกกลับครับผม นี่พาพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆครับ เนื่องจากมันไถนานี่จะบ่งามคือมันช่วงเดือน 3 เดือน 4นะครับผม นี่ครับ ชมผลงานครับ นี่ครับรถไถน้อยๆที่คล่องโตครับผม ไปได้เรื่อยครับพิการคล่องโตครับผม นี่ครับถ้าลองได้พอดีเลยครับผมรถไถนี่จะแล่นง่ายครับพี่น้อง นะครับ จะแล่นง่าย แต่ได้ไม่ให้ลองแคบนะครับถ้าลองไม่ได้มาตรฐานก็จะแล่นยากนิดหน่อย เพราะฉะนั้นการเฮ็ดต้องวางแผนให้ดีครับพี่น้อง ร่องก็ต้องสวยครับผม นี่ครับ โอ้ยสีสวยพี่น้องครับนี่สีเขียวครับ นี่ครับ ฟังบนเห็นแล้วแหละครับผม ถ้าพี่น้องสนใจครับผม รถไถมินิครับผม เดี๋ยวผมจะถิ่มเบอร์โทร เบอร์ติดต่อให้ใต้คลิปนะครับผม พี่น้องสามารถโทรสอบถามเพิ่นได้ครับผม หรือต้องการนี่ยังปรับเปลี่ยนแบบใดก็บอกเพิ่นครับผม ช่างมันสามารถปรับแต่งแก้ไขให้ตามใจลูกค้าได้ครับผม นี่ครับ ต้องบอกลูกค้ากันนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องทดลองครับผม เป็นเครื่องที่เขาเคยทดลองให้ลูกค้าเบิ่งครับผม ส่วนโครงสร้าง นี่ยังบ่ได้ 100% นะผมมีเก็บรายละเอียดอีก อันนี้ทดลองใช้งานให้ลูกค้าเบิ่งครับผม หรือแม้กระทั่งลูกค้ารายใดต้องการสีใดก็สามารถสั่งเพิ่นได้ครับผมสั่งโฮมมันจัดให้ครับผม พี่น้องสนใจสามารถติดต่อตามเบอร์โทรที่ ลงไว้ให้ใต้คลิปได้เลยครับผม วันนี้ช่องอีสาน เมืองยโส จะได้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามช่องอีสานเมืองยโสครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง มีจากไปด้วยรถไถมินิ ช่างโฮมครับผม สวัสดีครับ